เรื่องชายแดนไทยกัมพูชาที่กำลังร้อนๆกันอยู่ตอนนี้นะคะ เอาจริงๆ ตอนแรกที่เห็นข่าวเนี่ย ก็คิดว่า เอ๊ะ คงเป็นเรื่องกระทบกระทั่งกันตามแนวชายแดนเหมือนเดิม
ครับ เหมือนเป็นเรื่องซ้ำๆที่เราเคยเห็นกันมา
ๆ ใช่ค่ะ แต่พอเรามาเจาะลึกข้อมูลที่เรามีอยู่ตรงนี้เนี่ย โห จะเห็นเลยว่าเบื้องหลังมันมีอะไรที่ซับซ้อนกว่านั้นเยอะมากเลยค่ะ จากแค่การปะทะกันตามชายแดนเฉยๆ มันลุกลามไปถึงการเมืองในประเทศเราเองที่แบบสั่นคลอนจนรัฐบาลล่มได้เลย
อืม
แล้วก็ยังมีเกมการทูตที่เดินกันแบบลับๆลวงๆ และที่พีคที่สุดก็คืออยู่ๆมหาอำนาจอย่างสหรัฐภายใต้การนำของโดนัลด์ทรัมป์ก็โดดเข้ามาร่วมวงด้วย
ครับผม
คำถามใหญ่ที่คาใจดิฉันมาตลอดก็คือ ทั้งหมดเนี้ยมันเป็นแค่เรื่องพิพาทเขตแดนจริงๆเหรอ หรือว่าการยิงกันที่ชายแดนเป็นแค่ฉากหน้าของเกมที่มันใหญ่กว่านั้นมาก วันนี้เราจะมาขุดคุยข้อมูลกันให้ลึกที่สุดเลยนะคะ ทั้งจากรายงานการรบของกองทัพ บทวิเคราะห์ของนักวิชาการ ไปจนถึงมุมมองของคนนอกเพื่อหาคำตอบว่าเดิมพันที่แท้จริงของความขัดแย้งครั้งนี้มันคืออะไรกันแน่
ประเด็นที่ว่ามันซับซ้อนกว่าที่เห็นเนี่ยคือเรื่องจริงเลยครับ เพราะว่ามันมีหลายชั้นมากๆ ชั้นแรกสุดเลยก็คือประวัติศาสตร์บาดแผลเรื่องเขตแดน ที่มันคาราคาซังมาเป็นร้อยปี
อืม
ซึ่งทุกวันนี้ก็ยังถูกผูกมัดด้วยเอกสารทางกฎหมายอย่าง เอ็ม โอ ยู ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม กับ สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ แต่พอขุดลึกลงไปอีกชั้น เราจะเจอกับการเมืองภายในของทั้งสองประเทศเลย ที่ใช้ความขัดแย้งนี้เป็นเครื่องมือ
ค่ะ
และชั้นที่ลึกที่สุดคือเรื่องภูมิรัฐศาสตร์ยุคใหม่ ที่เราจะเห็นภาพชัดเลยว่า ประเทศเล็กๆ กลายเป็นกระดานให้มหาอำนาจเขาเดินหมากกันได้ยังไง
ก่อนที่เราจะไปถึงเกมของมหาอำนาจ เราคงต้องมาดูก่อนนะคะว่า ไฟมันเริ่มลุกมาจากตรงไหนกันแน่ อะไรคือจุดเล็กๆ ที่ทำให้สถานการณ์มันบานปลายขนาดนี้ เท่าที่ดิฉันไล่ไทม์ไลน์ดูเนี่ย มันเริ่มจากเรื่องที่ดูเหมือนจะเล็กน้อยมากเลยนะ
ครับ
ในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีข่าวว่าทหารไทยไปห้ามนักท่องเที่ยวชาวกัมพูชา ร้องเพลงชาติที่ปราสาทตาเมือนธม ซึ่งก็เป็นหนึ่งในพื้นที่ทับซ้อน
ใช่ครับ มันเป็นประกายไฟเล็กๆ ที่ดูเหมือนไม่มีอะไร แต่ในพื้นที่ที่มันเต็มไปด้วยเชื้อไฟทางประวัติศาสตร์อยู่แล้ว เรื่องเล็กน้อยแบบนี้ก็กลายเป็นเรื่องใหญ่ได้ไม่ยากเลยครับ มันสะท้อนความตึงเครียดที่สะสมอยู่ใต้พื้นผิวมาตลอด
อ๋อค่ะ
และหลังจากนั้นไม่นาน สถานการณ์ก็เริ่มแรงขึ้นจริง
แรงขึ้นแบบก้าวกระโดดเลยนะคะ เพราะวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม ก็เกิดการยิงปะทะกันครั้งแรกที่บริเวณสามเหลี่ยมมรกต หรือที่เราเรียกว่าช่องบก
ๆ ครับ
การปะทะครั้งนั้นทำให้ทหารกัมพูชาเสียชีวิตไปหนึ่งนาย แล้วก็เหมือนเดิมเลยค่ะ คือต่างฝ่ายต่างก็ชี้หน้าบอกว่าอีกฝ่ายเป็นคนเริ่มก่อน
ซึ่งตรงนี้แหละครับที่บริบททางประวัติศาสตร์และกฎหมายมันสำคัญมาก ถ้าเราย้อนกลับไปดูต้นตอจริง ๆ มันมาจากสนธิสัญญาสยามฝรั่งเศสปี สองพันส สี่ร้อยสี่สิบเจ็ด กับ สองพันสี่ร้อยห้าสิบ
อือหือ
ที่ปักปันเขตแดนโดยใช้สันปันน้ำเป็นหลัก แต่แผนที่ที่ฝรั่งเศสทำขึ้นมามันดันขัดกับหลักความเป็นจริงของภูมิประเทศ พอมาถึงคดีปราสาทพระวิหารปี สองพันห้าร้อยห้า ศาลโลกตัดสินให้ตัวปราสาทเป็นของกัมพูชา แต่พื้นที่รอบๆยังคงเป็นพื้นที่พิพาทที่ไม่มีใครยอมใคร
ค่ะ
ปัญหาทั้งหมดนี้มันควรจะถูกแก้ไขด้วยบันทึกความเข้าใจหรือ เอ็ม โอ ยู ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ที่ทั้งสองประเทศ ตกลงจะร่วมกันสำรวจและปักปันเขตแดนทางบกกันใหม่ แต่ปัญหาคือ จนถึงวันนี้มันก็ยังทำไม่เสร็จ
อ๋อ ยังไม่เสร็จ
ครับ มันเลยเหมือนมีพื้นที่สีเทาๆที่พร้อมจะเกิดเรื่องได้ตลอดเวลา
แล้วจุดเปลี่ยนที่ทำให้เรื่องนี้ไม่ใช่แค่กระทบกระทั่งกันธรรมดา แต่เป็นการเปิดฉากรบกันจริง ๆ จังๆ ก็คือเหตุการณ์ทุ่นระเบิดในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ใช่ไหมคะ ที่ทหารไทยชุดลาดตระเวนไปเหยียบทุ่นระเบิดจนบาดเจ็บสาหัส ต้องสูญเสียขาไปเลย
ถูกต้องครับ และไม่ใช่แค่ทุ่นระเบิดธรรมดาด้วย จากข้อมูลระบุชัดเจนเลยว่าเป็นทุ่นระเบิดสังหารบุคคลรุ่นใหม่รหัส พี เอ็ม ทู ซึ่งประเด็นนี้สำคัญมากๆครับ
ดิฉันสงสัยตรงนี้เลยค่ะ ในทางทหารเนี่ย การเลือกใช้ทุ่นรุ่น พี เอ็ม ทู นี่มันบอกอะไรเราเป็นพิเศษหรือเปล่าคะ มันต่างจากระเบิดเก่าที่ตกค้างจากสงครามสมัยก่อนยังไง
ต่างกันมากครับ การพบทุ่นระเบิดเก่าเป็นเรื่องหนึ่ง แต่นี่คือทุ่นระเบิดรุ่นใหม่ที่ฝ่ายไทยยืนยันว่าไม่ใช่ยุทโธปกรณ์ที่มีในคลังแสงของกองทัพไทย
อ๋อ
แล้วมันครึ่งถูกนำมาวาง และเป็นการวางอย่างจงใจ การใช้ทุ่นระเบิดสังหารบุคคลแบบนี้ เป็นการละเมิดอนุสัญญาออตตาวาอย่างชัดเจน ซึ่งทั้งไทยและกัมพูชาก็เป็นภาคีสมาชิกอยู่
ค่ะ
มันไม่ใช่แค่การยั่วยุแล้วครับ แต่มันคือการส่งสัญญาณที่แข็งกร้าวที่สุดว่าพร้อมรบ เป็นการยกระดับความขัดแย้งไปอีกขั้นแบบไม่มีการเกรงใจกันอีกต่อไป
แล้วมันก็ระเบิดออกมาจริง ๆ ในวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม ภาพที่ออกมาจากข่าวนี้น่ากลัวมากนะคะ แหล่งข่าวหลายแห่ง รายงานตรงกันเลยว่าฝ่ายกัมพูชายิงจรวดหลายลำกล้อง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด เข้ามาในฝั่งไทย
ครับ จรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด นี่คืออาวุธหนักเลย
ใช่ค่ะ มันคืออาวุธที่ออกแบบมาเพื่อทำลายพื้นที่เป็นวงกว้าง แล้วเป้าหมายที่โดนโจมตีเนี่ยไม่ใช่ค่ายทหาร แต่เป็นสถานีบริการน้ำมันปตท กับร้านสะดวกซื้อในอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษซึ่งทำให้มีพลเรือนเสียชีวิตด้วย
การโจมตีเป้าหมายพลเรือนแบบนี้ ถือเป็นการข้ามเส้นเลยครับ มันทำให้กองทัพไทยต้องตอบโต้อย่างเต็มรูปแบบ กองทัพอากาศก็ส่งเครื่องบินขับไล่ เอฟ สิบหก ขึ้นไปโจมตีฐานที่มั่นทางทหารของกัมพูชาทันที
แล้วแนวรบมันก็ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ที่ศรีสะเกษด้วยใช่ไหมคะ
ไม่ได้จำกัดอยู่แค่นั้นครับ จากข้อมูลของเพจ Army Military Force ที่จังหวัดตราด หน่วยนาวิกโยธินของไทย ก็เปิดฉากระดมยิงด้วยปืนใหญ่ เข้าทำลายคาสิโนแห่งหนึ่งในเกาะกง ที่ถูกดัดแปลงไปใช้เป็นฐานที่มั่นทางทหารของกัมพูชาเหมือนกัน
โห
ผลกระทบที่ตามมาคือ ประชาชนในพื้นที่ชายแดนกว่า สองแสน คน ต้องอพยพหนีตาย มันกลายเป็นวิกฤตด้านมนุษยธรรมครั้งใหญ่ในรอบหลายสิบปีเลยครับ
แค่เรื่องในสนามรบก็หนักหนาสาหัสแล้วนะคะ แต่ที่น่าทึ่งกว่านั้นคือ ระหว่างที่แนวหน้ากำลังสู้รบกันอยู่ อยู่ๆก็มีระเบิดอีกลูกหนึ่งลงกลางกรุงเทพเลยค่ะ
ครับ
แต่ไม่ใช่ระเบิดจริง ๆ เป็นคลิปเสียงการสนทนาทางโทรศัพท์ ระหว่างนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรกับฮุนเซน
อือหือ คลิปเสียงนั้นกลายเป็นจุดเปลี่ยนของการเมืองไทยทันทีเลยครับ เนื้อหาในคลิปมันสั่นสะเทือนความมั่นคงของรัฐบาลอย่างรุนแรงมาก
ดิฉันจำได้เลยประโยคที่เป็นประเด็นที่สุด คือตอนที่คุณแพทองธารยอมรับกับฮุนเซน ว่ามีปัญหากับกองทัพ แล้วใช้คำพูดที่ว่ากองทัพเป็นคนของฝ่ายตรงข้าม โอ้โหคำพูดนี้สำหรับนายกรัฐมนตรีที่ต้องเป็นผู้บัญชาการทหารสูงสุดโดยตำแหน่ง มันแรงมากเลยนะคะ
แรงมากครับ
มันเหมือนการยอมรับว่าตัวเองคุมกองทัพไม่ได้
ถูกต้องครับ มันสร้างวิกฤตความเชื่อมั่นอย่างรุนแรง แล้วก็กลายเป็นฟางเส้นสุดท้ายทางการเมืองทันที พรรคภูมิใจไทยซึ่งเป็นพรรคร่วมรัฐบาลที่ใหญ่เป็นอันดับสอง ประกาศถอนตัวทันทีเลย
โดยให้เหตุผลเรื่องความมั่นคงของชาติ
ใช่ครับ
พอถอนตัวปุ๊บ รัฐบาลก็สูญเสียเสียงข้างมากในสภาทันที เรื่องก็ถูกส่งต่อไปยังศาลรัฐธรรมนูญ จนมีคำสั่งให้นายกหยุดปฏิบัติหน้าที่ และในท้ายที่สุดก็มีมติให้พ้นจากตำแหน่งไปเลยค่ะ
หมายความว่า ความขัดแย้งชายแดนกลายเป็นเครื่องมือล้มรัฐบาลในบ้านเราเองเลยล่ะครับ ถ้าเราดูบทวิเคราะห์ของรศดรอรรถสิทธิ์ผานแก้ว ก็จะเห็นภาพนั้นชัดเจนขึ้นครับอาจารย์อรรถสิทธิ์ชี้ว่าการยุบสภาที่เกิดขึ้นหลังจากนั้น เป็นจังหวะที่คุณอนุทินชาญวีรกูล และพรรคภูมิใจไทยได้เปรียบทางการเมืองอย่างมหาศาล
ได้เปรียบยังไงคะ
เพราะกระแสชาตินิยมที่มันพลุ่งพล่านจากสงครามชายแดนเนี่ยมันดังมากพอที่จะกลบปัญหาอื่น ๆ ที่รัฐบาลกำลังเผชิญอยู่ โดยเฉพาะปัญหาน้ำท่วมใหญ่ในภาคใต้ ที่กำลังเป็นประเด็นร้อนพอดี
อ๋อ
มันคือการพลิกเกมการเมืองโดยอาศัยวิกฤตความมั่นคงของชาติเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาครับ
แต่พอมาถึงตรงนี้ ดิฉันไปเจอประเด็นที่น่าสนใจมากในกระทู้ Reddit ค่ะ มีคนตั้งคำถามที่ เอ่อคาใจดิฉันเหมือนกันเลย เป็นชาวสิงคโปร์คนหนึ่ง เขาถามขึ้นมาว่าทำไมกัมพูชาต้องปล่อยคลิปที่ทำลายรัฐบาลที่เป็นมิตรกับตัวเองด้วย
เป็นคำถามที่ยอดเยี่ยมมากครับ และมันชี้ให้เห็นว่าเกมนี้ซับซ้อนกว่าที่เราคิด
ใช่ไหมคะ คือเคยใครก็รู้ว่าตระกูลชินวัตรกับตระกูลฮุนเซน มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันมานาน การทำแบบนี้มันเหมือนกับการโค่นเพื่อนตัวเอง แล้วก็ได้รัฐบาลใหม่ที่มีท่าทีแข็งกร้าวกับกัมพูชามากกว่าเดิมเข้ามาแทน
ครับ เหมือนยิงปืนใส่เท้าตัวเองเลย
มันดูย้อนแย้งมากเลยค่ะคุณ พอจะมีคำอธิบายเบื้องหลังเรื่องนี้ไหมคะ
ถ้ามองจากมุมของเรา มันดูไม่สมเหตุสมผลเลยครับ แต่ถ้ามองจากมุมการเมืองภายในของกัมพูชา มันอาจจะมีเหตุผลของมันอยู่ จากข้อมูลที่เราได้จากชาวต่างชาติที่อาศัยอยู่ในพนมเปญเขามองว่านี่คือเกมการเมืองภายในของฮุนเซนเองเลย
อ๋อ
เป็นการใช้ความขัดแย้งภายนอก เพื่อปลุกกระแสชาตินิยม แล้วก็เบี่ยงเบนความสนใจของประชาชน ออกจากปัญหาใหญ่ในประเทศ ที่กำลังถูกจับตามองจากนานาชาติ โดยเฉพาะเรื่องศูนย์สแกมเมอร์ขนาดใหญ่กับการฟอกเงิน
อ๋อ คือสร้างศัตรูภายนอกเพื่อกลบปัญหาภายใน ว่าอย่างนั้นเถอะ
ใช่ครับ และมีอีกทฤษฎีหนึ่งที่น่าสนใจไม่แพ้กัน มาจากบทวิเคราะห์ของชาวอินเดีย เขาชี้ว่าระบอบการปกครองแบบตระกูลฮุนเซน ซึ่งเป็นเผด็จการที่สืบทอดอำนาจ มักจะใช้วิธีสร้างความขัดแย้งกับประเทศเพื่อนบ้าน เป็นเครื่องมือในการรวบอำนาจ
ค่ะ
พอประเทศอยู่ในภาวะสงครามหรือตึงเครียด ก็สามารถอ้างเรื่องความมั่นคงของชาติ มาใช้เป็นข้ออ้างในการปราบปรามฝ่ายตรงข้ามทางการเมืองได้ง่ายขึ้น
เพื่อกระชับอำนาจ
ครับ เป็นการกระชับอำนาจและปูทางให้ผู้สืบทอดตำแหน่งได้อย่างราบรื่น ดังนั้นการที่รัฐบาลไทยจะเปลี่ยนจากมิตรเป็นศัตรู อาจไม่ใช่เรื่องที่ฮุนเซนกังวลเลย ตราบใดที่มันยังตอบโจทย์ทางการเมืองภายในของเขาได้
โห ซับซ้อนซ่อนเงื่อนจริง ๆ ค่ะ แล้วตอนที่คิดว่าเรื่องจะวุ่นวายสุดๆ แล้ว ก็มีตัวละครที่ไม่มีใครคาดคิดโผล่เข้ามาบนเวทีนี้
ครับ
นั่นก็คือโดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีสหรัฐ
ใช่เลยครับ เป็นจุดพลิกผันที่ช็อกคนทั้งโลก อยู่ๆ ทรัมป์ก็โพสต์ผ่านโซเชียลมีเดียของเขา Truth Social บอกว่าได้คุยกับผู้นำของทั้งสองประเทศแล้ว และประกาศว่าทั้งสองฝ่ายตกลงที่จะหยุดยิง ซึ่งตอนแรกก็ดูเหมือนจะเป็นข่าวดีนะครับ
แต่มันมีประโยคนึงในโพสต์ของทรัมป์ที่กลายเป็นประเด็นใหญ่เลย เขาเขียนว่าเหตุการณ์ที่ทหารไทยไปเหยียบทุ่นระเบิดน่ะ เป็นแค่อุบัติเหตุข้างถนนหรือ a roadside accident เท่านั้นเอง
อื
อืม
มคำนี้มันโอ้โห มันดูถูกกันมากเลยนะคะสำหรับทหารที่ต้องเสียขาไป แล้วสำหรับประเทศที่ถูกรุกล้ำอธิปไตย
แน่นอนครับ คำพูดนั้นสร้างความไม่พอใจอย่างรุนแรงในฝั่งไทย ทำให้นายกอนุทินในขณะนั้น ต้องออกมาตอบโต้ทันควันผ่าน Facebook เลยว่า มันไม่ใช่แค่อุบัติเหตุข้างถนนอย่างแน่นอน
ค่ะ
และประกาศจุดยืนชัดเจนว่า ไทยจะยังคงปฏิบัติการทางทหารต่อไปจนกว่าจะแน่ใจว่าปลอดภัยจริง ๆ ซึ่งเป็นการแสดงท่าทีที่แข็งกร้าวมากต่อสหรัฐซึ่งเป็นพันธมิตรของเราเอง
แล้วคำถามที่ตามมาก็คือทำไมทรัมป์ถึงเข้ามาแทรกแซง แล้วทำไมถึงใช้คำพูดแบบนั้น มันดูไม่ใช่วิธีการทูตที่ดีเลย ตรงนี้แหละครับ ที่เป็นหัวใจของเรื่องทั้งหมด ถ้าเราเจาะลึกลงไปในบทวิเคราะห์ของรศดรอักษรศรีพานิชสาร ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านภูมิรัฐศาสตร์ เราจะเห็นเลยว่าการกระทำของทรัมป์มันไม่ใช่แค่เรื่องการสร้างสันติภาพแบบโลกสวย
อืม
แต่มันมีเป้าหมายที่คำนวณมาอย่างดีแล้วอยู่เบื้องหลัง อย่างน้อย สาม ประการด้วยกันครับ
สามประการเลยเหรอคะ มีอะไรบ้างคะ
ประการแรกและน่าจะสำคัญที่สุดคือเกมคานอำนาจกับจีนครับ ใครๆก็รู้ว่ากัมพูชาคือพันธมิตรที่ใกล้ชิดที่สุดของจีน ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
ค่ะ
สหรัฐกำลังใช้ยุทธศาสตร์ที่เรียกว่าการทูตปิดล้อม หรือ encirclement diplomacy ซึ่งมันก็เหมือนการเล่นหมากล้อมนั่นแหละครับ คือพยายามวางหมากของตัวเองล้อมรอบจีนเอาไว้
อ๋อ
การดึงกัมพูชาออกจากอิทธิพลของจีนได้ แม้จะแค่เล็กน้อย ถือเป็นชัยชนะทางยุทธศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่มาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งในประเด็นเรื่องฐานทัพเรือเรียม ที่สหรัฐกังวลว่าจีนจะเข้ามาใช้เป็นฐานที่มั่นทางทหารในอ่าวไทย
แล้วประการที่สองล่ะคะ
ประการที่ สอง คือสิ่งที่เรียกว่าการทูตแบบนักธุรกิจ หรือ transactional diplomacy นี่คือสไตล์ของทรัมป์เลย ทุกอย่างคือ deal คือการเจรจาต่อรองผลประโยชน์
ค่ะ
ทรัมป์ใช้เรื่องภาษีการค้าเป็นเครื่องมือกดดัน ให้ทั้งสองฝ่ายยอมหยุดยิง เพื่อที่เขาจะได้เครดิตว่าเป็นผู้สร้างสันติภาพ ซึ่งเป็นผลงานชิ้นโบแดงทางการทูต และแน่นอนว่าการหยุดยิงนี้ต้องแลกมากับผลประโยชน์บางอย่างที่สหรัฐจะได้รับกลับไป
แล้วประการสุดท้ายที่ว่านี่คืออะไรคะ
ประการสุดท้ายคือขุมทรัพย์ที่ซ่อนอยู่ใต้ทะเลครับ แหล่งข่าวจากสภาทนายความชี้เป้าไปที่ เอ็ม โอ ยู อีกฉบับหนึ่ง คือ เอ็ม โอ ยู ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ หรือ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่
อือหือ
ซึ่งเกี่ยวข้องกับพื้นที่ทับซ้อนทางทะเลไทยกัมพูชา ที่เราเรียกว่า โอ วี ซี เอ หรือ Overlapping Claims Area พื้นที่ตรงนี้ประเมินกันว่ามีแหล่งก๊าซธรรมชาติ และน้ำมันสำรองมูลค่ามหาศาลเลยครับ
เดี๋ยวนะคะ แสดงว่าเรื่องทั้งหมดนี้ตั้งแต่การยิงกันที่ชายแดน จนรัฐบาลล่ม เบื้องลึกจริง ๆ แล้วอาจจะไม่ใช่เรื่องปราสาทหิน หรือสันปันน้ำแต่เป็นเรื่องแหล่งพลังงานใต้ทะเลในอ่าวไทยเหรอคะ
มีความเป็นไปได้สูงมากครับ บริษัทพลังงานยักษ์ใหญ่ของสหรัฐ พยายามจะเข้ามาลงทุนในพื้นที่ โอ ซี เอ นี้มานานหลายสิบปีแล้ว แต่ทำไม่ได้เพราะไทยกับกัมพูชายังตกลงเรื่องเขตแดนกันไม่ได้
อ๋อ ติดปัญหานี้อยู่
ใช่ครับ การที่ทรัมป์เข้ามาเป็นคนกลางเพื่อคลี่คลายความขัดแย้งบนบก ก็อาจจะเป็นการปูทางเพื่อเปิดโต๊ะเจรจาเรื่องผลประโยชน์ในทะเล ซึ่งจะทำให้บริษัทอเมริกันสามารถเข้ามาลงทุนได้ง่ายขึ้นนั่นเอง
พอฟังแบบนี้แล้วมันน่าทึ่งมากเลยนะคะ โดยเฉพาะมุมมองของสหรัฐที่มีต่อไทยกับกัมพูชา มันหมายความว่ายังไงคะ
ในบทวิเคราะห์นั้นชี้ให้เห็นว่า ในสายตาของสหรัฐเนี่ย ไทยเป็นพันธมิตรเก่าแก่ที่ผูกพันกันมานาน จนอาจจะมองว่ายังไงก็ไม่น่าจะหลุดมือไปเข้าข้างจีนแบบเต็มตัว
ค่ะ
ดังนั้นสหรัฐเลยไม่ต้องทุ่มเททรัพยากรกับไทยมากเท่าไหร่ แต่หันไปทุ่มความพยายามทั้งหมดในการดึงกัมพูชา ซึ่งเป็นฐานที่มั่นสำคัญของจีนในภูมิภาคเนี้ยให้โน้มเอียงมาทางฝั่งตัวเองแทน
อ๋อ
ซึ่งในทางยุทธศาสตร์แล้ว มันให้ผลตอบแทนที่คุ้มค่ากว่ามากครับ
ไปกันแน่ จากข้อมูลทั้งหมดที่เราคุยกันมา
ถ้าจะให้สรุปในภาพใหญ่ที่สุดนะครับ ความขัดแย้งชายแดนไทยกัมพูชาครั้งนี้ มันคือปรากฏการณ์ยอดภูเขาน้ำแข็ง
อืม
สิ่งที่เราเห็นในข่าวไม่ว่าจะเป็นการยิงปะทะกัน คลิปเสียงหลุด หรือการเข้ามาของทรัมป์ ทั้งหมดนั้นเป็นเพียงส่วนย่อที่โผล่พ้นน้ำขึ้นมา แต่ส่วนที่อยู่ใต้น้ำซึ่งใหญ่กว่ามหาศาล คือการเมืองภายในที่เปราะบางของทั้งสองประเทศ ที่พร้อมจะใช้ชาตินิยมเป็นเครื่องมือ
ค่ะ
และที่ลึกที่สุดคือการแข่งขันของสองมหาอำนาจอย่างสหรัฐกับจีน ที่กำลังใช้ภูมิภาคของเราเป็นกระดานรองกำลังกันอยู่ โดยมีอนาคตและเสถียรภาพของพวกเราทุกคนเป็นเดิมพัน
ไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าจากแค่เรื่องทหารห้ามนักท่องเที่ยวร้องเพลงชาติที่ปราสาทตาเมือนธม จะลุกลามบานปลายมาจนถึงเกมชิงอำนาจของมหาอำนาจโลกได้ มันแสดงให้เห็นว่าโลกทุกวันนี้มันเชื่อมโยงกันหมดจริงๆ
ครับ
จากข้อพิพาทเรื่องเขตแดนกลายเป็นตัวจุดชนวนวิกฤตการเมืองในบ้านเรา เป็นเครื่องมือในเกมอำนาจของผู้นำกัมพูชา และท้ายที่สุดก็กลายเป็นเวทีประลองกำลังของยักษ์ใหญ่ไปโดยที่เราอาจไม่รู้ตัว
ใช่ครับ แล้วมันก็เป็นเครื่องเตือนใจว่า ในโลกยุคใหม่นี้ ความขัดแย้งระหว่างประเทศมันไม่ได้มีแค่เรื่องดินแดน หรืออุดมการณ์อีกต่อไปแล้ว แต่มันมีเรื่องของผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจและพลังงานเข้ามาเกี่ยวข้องอย่างแยกไม่ออก
นั่นทำให้เราต้องกลับมาคิดถึงอนาคตเลยนะคะ แหล่งข่าวที่เรามีชี้ให้เห็นว่าเดิมพันสำคัญในครั้งนี้ อาจไม่ใช่แค่ปราสาทหินหรือดินแดงตามแนวสันปันน้ำ แต่เป็นขุมทรัพย์พลังงานมูลค่ามหาศาลที่อยู่ใต้พื้นที่ทับซ้อนทางทะเลในอ่าวไทย เมื่อการเข้ามาของสหรัฐทำให้สมการอำนาจเปลี่ยนไป คำถามที่น่าขบคิดทิ้งท้ายก็คือ สมรภูมิรบครั้งต่อไปของสองเพื่อนบ้าน อาจไม่ได้ตัดสินกันด้วยปืนใหญ่บนบก แต่อาจจะเป็นการช่วงชิงสิทธิ์เหนือแหล่งพลังงานในทะเลก็เป็นได้